สวัสดีครับ กลับมาเจอกับช่อง TaRo วันนี้ครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เองนะฮะ เพื่อนๆก็ได้เล่น Digivice Color กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆท่านก็เล่นจบนำผมไปหมดแล้วด้วยเช่นกันนะฮะ แต่วันนี้นะครับจะไม่ได้มาพูดมาพูดถึงวิธีการเล่นเครื่อง Digivice Color เพราะผมเชื่อว่าหลายๆท่านเล่นกันเป็นแน่นอนเนื่องจากเมนูเป็นภาษาอังกฤษด้วยและตัวเครื่องไม่ได้มีความซับซ้อน ดังนั้นวันนี้ที่จะนำเสนอนั่นก็คือ ยี่สิบห้า เรื่องที่อยากให้รู้เกี่ยวกับ Digivice Color ครับ เป็นเอ่อรายละเอียดปลีกย่อยในการเล่นนั่นแหละครับ คล้ายๆวิธีการเล่นนั่นแหละนะฮะ แต่เป็นสิ่งที่มาแนะนำหรือพูดถึงให้ได้ทราบกันว่า เอ้ย หัวข้อเหล่านี้เนี่ย คนที่ได้เล่นแล้วหรือคนที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ย มีอะไรที่อยากรู้หรือยังไม่รู้ ลองติดตามกันดูวันนี้นะครับว่า ยี่สิบห้า เรื่องวันนี้รู้ครบทุกเรื่องหรือเปล่า ติดตามกันวันนี้ครับ เอาละฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตัวเครื่องนะฮะ เวลาแกะเปิดใหม่มาใหม่ๆเนี่ย เพลงตัวเครื่องมันจะดังแบบนี้ครับ ผมเปิดให้ดูก่อน นี่นะครับ เพลงประกอบเนี่ยมันจะดังที่หน้าจอ หน้าจอที่น้องเดินเนี่ย มันจะมีเพลงดังอยู่ ถ้าข้อที่หนึ่งเลยนะ ถ้าต้องการปิดเพลงให้กด A ค้างครับ เพลงก็จะดับฮะ อยากเปิดกด A ค้างเช่นกัน เพลงก็จะติดขึ้นมาใหม่ครับ ดังนั้นถ้าท่านไหนอยากสะดวกไม่ต้องมีเพลงระหว่างเล่นหรือตั้งวางไว้ก็กด A ค้างไว้เพื่อปิดครับ เอาละครับ ต่อไปครับ ข้อที่สองครับ ที่หน้าจอนี้นะครับ ปุ่ม B ครับ ใช้สำหรับกดเพื่อฟังบทสนทนาของ digimon บนหน้าจอครับ ยกตัวอย่างนะ
太一。
กด B ก็จะเล่นต่อไปอีกครับ กดค้างไว้นะฮะ
太一との冒険はすごく楽しいよ。毎日ワクワクする。
เอาละครับ บทสนทนาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามตัวละคร digimon ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ อันนี้คือจากการกดปุ่ม B นะครับผม ต่อไปครับ ข้อที่สามครับ ปุ่ม Reset ครับ ตัวเครื่องนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยถือว่าทำมาดีมาก คือมีคำสั่ง Reset ในตัวนะครับ นั่นก็คือการเลือกไปที่คำสั่ง Clear All ครับ ซึ่งก็จะเลือกว่าจะยืนยัน Reset เครื่องหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวฮาร์ดแวร์เครื่องนะครับ ด้านหลังจะมีปุ่ม Reset เล็กๆ แบบนี้มาให้เหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ ถ้าในเมื่อตัวเครื่องมีปุ่ม Reset มีการ Reset คำสั่ง Reset อยู่แล้ว และปุ่ม Reset ด้านหลังมีไว้ทำไม ในกรณีนี้ครับ ตัวคู่มือจะเขียนระบุไว้ให้ว่ากรณีที่เครื่องค้างไม่สามารถใช้งานได้ หรือเกิดปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ด้วยหน้าจอตัวเครื่องเนี่ย สามารถใช้การกดปุ่ม Reset ตรงนี้เพื่อ Reset เครื่องได้นั่นเองครับ เอาล่ะ ต่อไปครับ ข้อที่สี่ครับ ตัวเครื่อง Digivice Color นะครับ เมื่อเราวางไว้เฉยๆไม่เล่นเนี่ยนะฮะจอนะครับจะจะมืดลงหนึ่ง step ก่อน แล้วก็จะดับนะครับ ซึ่งกระบวนการตรงนี้ใช้เวลา สอง นาทีในการดับหน้าจอเข้าสู่ Sleep Mode ครับ ซึ่งใน Sleep Mode นะฮะ มันก็จะยังมีการนับก้าวเดินครับ ต่อให้จอจะมืดไปแล้วแบบนี้นี่คือเข้า Sleep Mode ไปแล้วครบ สอง นาทีนะครับ ต่อให้หน้าจอจะมืดแบบนี้ แต่เขย่าก็ยังเก็บก้าวเดินอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าเราไม่ได้ power off เครื่องเป็นแค่การ sleep mode ที่พักหน้าจอเฉยๆ ตัวเครื่องยังทำงานอยู่ เขย่าไปก็ยังเก็บก้าวนะครับ นั่นคือตัวเครื่องจะตัดเข้า sleep mode เมื่อไม่มีการใช้งานอยู่ที่ สอง นาทีครับ ข้อที่ ห้า ครับ ตัวเครื่อง Digivice Color นะครับ ฟังก์ชันหนึ่งเลยที่ดีมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือมาที่ Setting ครับ แล้วก็ไปที่การปรับ Step Speed ครับ หรือความเร็วในการเดินนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยพันเก้าก็ต้องเขย่าพันครั้งโดยประมาณนะครับ แต่การปรับ Step Speed ตรงนี้นะครับ สามารถทำให้การเดินเร็วขึ้นได้ถึง ห้า เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ อยากเปิดเลือกไปที่ On นะครับ แล้วก็ Confirm อยากปิดระบบนี้กลับไปเป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง เขย่าเนี่ย ก็คือเลือก Off นะครับ อยากให้เล่นจบเร็วหน่อย หรือว่าเขย่าน้อยหน่อยก็ไปที่ On แล้วก็เปิด Step Speed คูณ ห้า เอาไว้ นี่คือข้อที่ ห้า ครับ ต่อไปข้อที่ หก ครับ ระบบของ Digivice นะครับ ก็คงยังคงแบ่งเป็นระบบ Map เหมือนแต่ก่อนนะครับ กดเข้ามาครับ อันนี้นะฮะ หลาย ๆ ท่านก็จะงงว่า เอ๊ะ บางทีเจอคำว่า Map บางทีเจอคำว่า Area อาจจะงง ๆ กันนะครับ ก็ดูกันประมาณนี้แล้วกัน หน้าตาอย่างนี้คือ Map นะฮะ อย่างนี้ก็คือ Map เกาะไฟ Map เกาะไฟนะครับ เวลากดเข้าไปนะครับ ช่องปลีกย่อยพวกนี้ก็จะเป็น Area ครับนะฮะ อย่างตรงนี้ก็จะเริ่มจาก Area คือ ตัวนี้นะฮะ Tropical Jungle นะครับ Area นะฮะ ทะเลสาบ Area เกียร์ Savanna นะครับ Toy Town แบบนี้เป็นต้นนะครับ และในแต่ละ Area กดเข้าไปก็จะแบ่งเป็น stage ย่อยๆ อีกทีหนึ่งนะครับ stage พวกนี้จะมีอยู่ประมาณ สี่ แบบนะครับ แต่จริงๆ คือ สาม แบบหลัก แบบแรกคือ Event นะครับ ก็จะไม่ใช่การต่อสู้ แบบที่ สอง คือ Battle ก็คือการต่อสู้กับศัตรู แล้วก็แบบที่ สาม นะฮะ คือ Boss คือเป็นบอสของ area นั้นๆ นะครับผมนะฮะ นี่คือแต่ละ stage มี Event มี Battle แล้วก็มี Boss นะครับ รวมถึงนะฮะ ในบางอันที่เราสามารถปลด Secret ออกมาได้ ก็จะเพิ่ม Secret ไปอีกหนึ่งแบบนะครับผม นี่คือรูปแบบของการแบ่งแผนที่ใน Digivice Color นะครับ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ครับ Digivice Color สามารถเล่นซ้ำฉากเดิมๆได้นะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะในนี้จะเห็นว่ามันขึ้นเป็นสีขาวผมเคลียร์ไปหมดแล้ว แต่ถ้าอยากเล่นกดเข้าไปครับ สามารถเล่นซ้ำฉากเดิมได้ไม่ว่าจะเป็น Event Battle หรือ Boss เล่นได้หมดเลย Secret ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ ทุกฉากสามารถเล่นซ้ำได้ แต่หากฉากที่เล่นต้องการเล่นเนี่ยคือฉาก Event แล้วตัวละครบนหน้าจอเป็น digimon ของเด็กที่ถูกเลือกนะครับ และบังเอิญเรามี partner เดินตามอยู่ มี digimon มีเด็กที่ถูกเลือกกับ partner คนอื่นเดินตามเราอยู่บนหน้าจอ ก็คือบนหน้าจอหลักนะฮะ ในกรณีที่เราเลือกอีเวนต์แบบนั้นเล่นและมีคนเดินตาม อีเวนต์จะถูกเปลี่ยนเป็นฉาก battle กับศัตรูอื่นแทน digimon บนหน้าจอแทนนะครับผม ปกติแล้วถ้าเราเข้ามาเล่นเราก็จะเจอเทนโตมอนที่ปลายทางเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามีบังเอิญมีไทจิเดินตามนะฮะ แล้วเล่นอีเวนต์นี้ปลายทางจะเจอการ battle แทนครับ อ่ะ นี่คือจุดแตกต่างในกรณีที่ว่ามีเด็กที่ถูกเลือกเดินตาม ข้อที่ แปด ครับ ระบบ friend ฮะ อ่ะ friend นะครับ กดเข้ามา friend friend นี่ มาที่ digimon ของเรานะครับ แล้วก็กดไปที่ friend ได้ friend นะครับเป็น digimon ที่ได้จากการเล่นในตัวเครื่อง Digivice Color นะครับ อาจจะเล่นจากการ battle กับ digimon ตัวพวกนี้เป็นครั้งแรกก็จะปลดได้มาเป็น friend มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว digimon ธรรมดา เป็นศัตรูธรรมดาหรือเป็นบอส ก็คือจะสามารถปลด digimon ใหม่ออกมาได้ หรือบางทีก็คือได้มาจากอีเวนต์นะครับ ในหน้าจออีเวนต์เนี่ยบางทีเราไปเจอ digimon ที่เราไม่เคยเจอ ก็จะปลด friend ออกมาได้เช่นกัน และรวมถึงนะฮะในส่วนของหน้าจอ Digital Crisis ที่เป็นการสุ่ม battle ขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยก็สามารถปลดตัวละครที่เราไม่เคยเจอได้เหมือนกันนะครับ นั่นคือการปลดเพื่อนออกมาเก็บไว้ในตัวเครื่องมีกว่า แปดสิบ กว่าแบบนะครับ ให้เราสามารถนำไปต่อสู้ได้นะ เอาละครับ ข้อที่ เก้า ครับ ระบบ friend มีประโยชน์ยังไงนะครับ ในกรณีที่ว่าเรามี friend มาแล้วจากการปลดนะครับ เราสามารถกด A ที่ friend ตัวนั้นๆ เพื่อให้ friend ตัวนี้ไปเป็นตัว support ในการ battle ของเรา เราสามารถเลือก friend ได้ทีละหนึ่งตัวนะครับอ่ะผมผมอยากเปลี่ยนไปเป็นนูเมมอน ผมก็กดตรงนี้ใหม่ เครื่องหมายเครื่องหมายดาวก็จะปรากฏขึ้นมาให้รู้ว่าตอนนี้นูเมมอนเป็น friend ที่คอย support ในการ battle ซึ่ง friend ที่การ friend ที่มา support ในการ battle มีโอกาสออกมาจากเรา มีโอกาสออกมาเมื่อเราโจมตีสำเร็จอยู่ที่ rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราโจมตีสำเร็จปุ๊บนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ friend จะออกมาช่วยโจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งอัดซึ่ง damage ของการโจมตีของ friend เนี่ยอยู่ที่หนึ่ง damage นะครับ สมมุติเราโจมตีชนะปุ๊บยิงเข้าไปโดนศัตรูนะฮะ หน้าจอจะขัดตัด cutscene มาที่หน้าจอ friend และโจมตีซ้ำให้อีกหนึ่ง damage นั่นคือความช่วยเหลือจาก friend นั่นเองครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อน ในกรณีที่ friend ที่เราเลือกเป็นตัวเดียวกับศัตรูในฉากดูนะ สมมติผมเลือกนูเมมอนใช่ไหมครับ เป็น friend กด star ไว้ แบบนี้ และบังเอิญผมไปเล่น map นะฮะ ที่ศัตรูเป็นนูเมมอน หาสักฉากสิ แป๊บหนึ่งนะ กดเข้ามา ทอยทาวได้ไหม นี่นะครับ ถ้าเกิด friend ผมเลือกเป็นนูเมมอน แต่ศัตรูในฉากบังเอิญเป็นนูเมมอนเหมือนกัน กรณีนี้ พัดเอ้ย กรณีนี้ friend จะไม่ออกมาช่วยครับ เพราะถือว่าเป็น digimon ตัวเดียวกัน ต่อไปครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ อ่ะ ในกรณีที่เรา battle กับ digimon นะฮะ เข้าฉาก battle ไม่ว่าจะเป็นเอ่อศัตรูธรรมดาหรือบอสเนี่ย จะมีโอกาสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เด็กที่ถูกเลือกคนอื่นจะปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยโจมตี และหากโผล่ออกมาจะสร้าง damage อยู่ที่ สองถึงสาม damage ต่อการโจมตีครับนะฮะ โอกาสออกมาคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปครับ ข้อที่ สิบสอง ครับ ในฉาก battle ที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นการกดรัวๆนะฮะ การเขย่าหรือการกดตามปุ่มบนหน้าจอพวกนี้นะครับ มินิเกมในฉากต่อสู้มีความยาวในการเล่นอยู่ที่ สอง วินาทีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีเวลากดรัวๆสองวิ มีเวลากดตามปุ่มสองวิ มีเวลากดเอ่อมีเวลาเขย่าสองวิ ดังนั้นบางทีเล่นการกดตามปุ่มและภายในสองวิเรากดไม่ทันเนื่องจากมีการกดห้าครั้งแทนอย่างเงี้ยก็คือจะได้รู้กันไว้ว่าเออมันเป็นที่เวลามันกำหนดนะครับว่ามินิเกมเหล่านี้มีเวลาให้เราเล่นแค่สองวินาทีนะครับผมต่อไปครับข้อที่สิบสามครับนะฮะ เรื่องของไอเทมครับไอเทมเนี่ยเป็นสิ่งที่ drop ได้จากการเล่นไม่ว่าจะเป็นการ battle หรือ อีเวนต์นะครับสามารถ drop ไอเทมให้เราได้โดยมีอัตราการ drop อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอเทมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการตั้งแคมป์นะฮะเมนูแคมป์อยู่ตรงไหนก็คือที่หน้าจอหลักแล้วกดลงนะครับไอเทมที่ drop drop มานะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะของกินบนโต๊ะนะครับหรือว่าลูกฟุตบอลที่สามารถเตะได้ผมว่าผมจะไม่หาหาไม่เจอสักอันนะครับรวมถึงพวกโต๊ะนอนต่างๆแบบนี้นะครับเป็นของที่มีโอกาส drop อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการเล่นฉากอีเวนต์หรือฉาก battle นะครับแต่จะมีไอเทมพิเศษอยู่สองอันครับนั่นก็คือ Digimon Analyzer แล้วก็ Public Phone Public Phone ครับหรือก็คือโทรศัพท์สาธารณะนั่นเองสองอันนี้จะถือเป็นไอเทมพิเศษไม่เกี่ยวกับแคมป์นะครับ ข้อที่สิบสี่ครับ ไอเทมที่ชื่อว่า Digimon Analyzer นะครับหน้าตาก็จะเป็นตัวเอ่อคอมพิวเตอร์ของโคจิโร่ในการ์ตูนที่เครื่องสีเหลืองและมีลายสับปะรดนะครับนั่นคือ Digimon Analyzer นะครับเอฟเฟกต์ของ Digimon Analyzer คือเมื่อเราได้ drop มาแล้ว ฉากถัดไปที่เราเล่นฉากอื่นๆที่ไม่ใช่ฉากที่เราเพิ่งเล่นจบแล้วและ drop มาเนี่ยฉากอื่นจะมีระยะทางในฉากเหลือศูนย์ทันทีนะครับผมเช่นอ่ะมาที่ map นะครับแบบนี้ สมมุติว่าผมเล่นฉากแรกแบบนี้นะครับเล่นฉากอีเวนต์นี้นะฮะเล่นจบปุ๊บผมได้ Digimon Analyzer มาฉากอื่นๆที่ผมจะไปเล่นต่อจากนั้นระยะทางจะเหลือศูนย์ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นศัตรูธรรมดาอีเวนต์หรือบอสฉากอื่นที่ไม่ใช่ฉาก drop ของระยะทางจะเหลือศูนย์ทันทีเราสามารถกดไปเล่นฉากไหนก็ได้ก็จะเจอปลายทางของ stage นั้นทันทีครับนะฮะแต่ต้องไม่ใช่ฉากที่ drop มาจะเล่นซ้ำไม่ได้ต้องไปฉากอื่นนั่นคือประโยชน์ของ Digimon Analyzer ครับต่อไปครับข้อที่สิบห้าครับอีกหนึ่งไอเทมพิเศษนั่นก็คือ Public Phone นะครับหรือว่าโทรศัพท์สาธารณะจะทำการสุ่มเด็กที่ถูกเลือกออกมาเดินร่วมทางไปกับเรานะครับที่หน้าจอหลักนะครับหน้าจอแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ว่าเราได้ไอเทมสุ่มมาเป็นโทรศัพท์สาธารณะที่หน้าจอหลักนะครับเด็กที่ถูกเลือกคนอื่นจะมาเดินร่วมทางกับเราไปกับเราด้วยครับเราก็เขย่าไปน้องก็เดินร่วมทางไปกับเราด้วยนะครับซึ่งนะฮะ เด็กที่ถูกเลือกที่มาร่วมทางกับเราเนี่ยจะออกมาช่วยต่อสู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเราเข้าฉาก battle ถ้าสุ่มออกมาเองอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าเดินร่วมทางไปกับเรานะฮะอัตราการออกคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง damage สองถึงสาม damage เหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปครับข้อที่สิบหกครับหากเจอศัตรูนะฮะที่บนหน้าจอ มีเครื่องหมายตกกระจายขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่ผมอัดคลิปไปก่อนหน้านะครับ เราเอาปัตตามอนไปเจอเดวิมอนนะครับ พอไปถึงปุ๊บปรากฏว่าที่รูปปัตตามอนเนี่ยมีเครื่องหมายตกใจปรากฏอยู่ นั่นก็แสดงว่า อัตราการชนะเป็นศูนย์แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝืนเอาร่างนั้นๆไปต่อสู้กับศัตรูตัวนั้นแพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีแก้ก็ไม่ยากคือร่างเลือกร่างที่สูงกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าไปเจอครั้งแรกไม่มีร่างอื่นก็จบครับนะฮะแพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับ ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ ในกรณีที่เราเล่นไปแล้วและเราแพ้ battle ในตัวเครื่องนะครับผมตัวละครของเราจะมีเครื่องหมายตัวพลาสเตอร์แปะแผลอยู่บนหัวนะครับและระยะทางของฉากนั้นๆที่เราแพ้เนี่ยจะเหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สมมุติว่าเราไปลุยเดวิมอนตะกี้นะฮะ อ่ะ map มาครับ กดก็มา กดก็มาแบบนี้ อันนี้ map เดวิมอนนะครับ มี ห้าร้อยเก้า ใช่ไหมครับ สมมติไปถึงปลายทางปุ๊บแพ้ครับ ระยะทางของฉากที่เราแพ้เนี่ยจะเหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า ก็คือสามารถเขย่าแป๊บเดียวก็จะเจอบอสได้ไวขึ้น และข้อที่ สิบแปด ครับ กรณีที่เราแพ้เนี่ย ปกติแล้วก็จะมีบาดเจ็บ แล้วก็มีพลาสเตอร์แปะแผลปรากฏอยู่ข้างบนลอยอยู่ ตอนที่แพ้ตอนที่บาดเจ็บเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์หลายอย่างเกิดขึ้นครับ ข้อหนึ่งคือไม่นับก้าวเดิน ข้อสองคือตั้งแคมป์ไม่ได้นะครับ ข้อสามคือไม่เกิด Digital Crisis ข้อสี่คือเปลี่ยนตัวละคร partner ไม่ได้ ข้อห้าคือเข้าเมนู map ก็ไม่ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราสามารถแก้อาการบาดเจ็บได้ด้วยการกดไปที่คำสั่ง recover นะครับ ถ้าเกิดบาดเจ็บอยู่เราก็มาที่ recover แล้วก็กดรักษาก็จะสามารถรักษาน้องแล้วก็กลับมาเล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับ ต่อไปครับข้อที่ สิบเก้า ครับ หน้าจอ Digivice Search ในกรณีที่เราเล่น Event เสร็จนะครับ หรือว่าเล่นตัว Battle เสร็จนะครับ บางครั้งหน้าจอมันจะขึ้นปรากฏหน้าจอพิเศษขึ้นมาเป็นหน้าจอเทาๆและมีจุดแดงๆ ปรากฏอยู่ หน้าจอนั้นเรียกว่าหน้าจอ Digivice Search ครับ ก็คือการได้พบเจอกับ Secret Area หรือก็คือฉากลับนั่นเองนะครับ ซึ่งฉากลับเนี่ยมันเกิดแบบสุ่มจากการเล่นฉาก Event หรือฉาก Battle ที่ไม่ใช่ฉากบอสนะครับ ฉาก Event หรือ Battle นะครับ เราเล่นไปเมื่อเราชนะปลายทางเสร็จปุ๊บ มีโอกาสเจอ Secret Area ได้ ซึ่งในแต่ละ Area ก็จะมีหนึ่ง Secret Area แต่ไม่ใช่ทุก Area นะ บางหลังฉากหลังๆ บางอันก็ไม่มี Secret Area เหมือนกัน เล่น Event หรือ Battle จะมีโอกาสปลด Secret Area ได้นะฮะ แต่บอสจะไม่ได้ ในกรณีที่ว่าเราอยากจะหาแต่ Secret Area ก็เล่นแต่ฉาก Event ก็ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการเก็บ win ด้วยก็เล่นฉาก Battle ก็ได้จะได้ได้ทั้งหา Secret Area แล้วก็ได้ทั้งปลดไอ้เอ้ยได้ทั้งปลดร่างด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ ต่อไปครับข้อที่ ยี่สิบ ครับ Digital Crisis ครับ หรือ Emergency Battle เนี่ยคือการที่อยู่ดีๆ เครื่องมันก็ดังขึ้นมาพร้อมกับหน้าจอสีแดงเตือนให้เราเขย่า หน้าจอสีแดงและมีเครื่องหมายเขย่าอยู่ข้างล่าง จะเป็นการเจอศัตรูแบบสุ่มขึ้นมาครับ คืออยู่ดีๆก็ดังขึ้นมานั่นแหละนะฮะ แต่จริงๆมันมีรายละเอียดกว่านั้นนะ เช่นเวลาที่เกิดได้อะไรแบบนี้ โดยเมื่อหน้าจอติดสีแดงแล้วและมีรูปไอคอนเขย่า บางคนจะงงว่าทำไงถึงจะเล่นได้ วิธีครับคือให้ทำการ เขย่ารัวๆครับ ไปประมาณ แปดสิบ นะฮะ ประมาณ แปดสิบ ครั้งนะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่การ battle ของ Digital Crisis ได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่อยากเล่นก็สามารถกด B ถอยออกมาจากหน้าจอ Digital Crisis ได้เช่นกันก็คือข้ามไปเลย เอาละครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เปลี่ยนร่างสูงขึ้นได้จากการเก็บ bond ครับ หรือก็คือค่าสายสัมพันธ์นะครับ ที่เมนูนะฮะ เราสามารถมาดูที่ digimon ได้ กดเข้ามาที่ Partner นะครับ แล้วก็ไปที่หน้า bond แบบนี้นะครับ หน้า bond นะครับ ก็คือเป็นหน้าสำหรับเก็บเกจนะครับ พอเกจเต็มก็จะเปลี่ยนร่างไปหน้าถัดไป เป็นร่างถัดไปได้ ซึ่งเวลาค่าเกจสูงขึ้นนะครับ หน้าจอตรงนี้จะเปลี่ยนไปตรงที่ว่าจากตรงนี้เกจน้อย digimon ก็ยืนเฉยๆ พอเป็นเกจใกล้เต็ม หน้า digimon ก็จะซูมเข้ามาแทนเห็นหน้าชัดๆ เป็นแอนิเมชันที่ชัดเจนขึ้น เพื่อให้รู้ว่าเกจใกล้เต็มแล้ว แต่ข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ bond หนึ่ง gauge ไม่ใช่หนึ่ง battle เสมอไปนะครับ อย่างร่างแรกๆที่จาก rookie ไปแชมเปี้ยนเนี่ยหนึ่ง gauge เท่ากับหนึ่ง battle ครับ เพื่อนๆเล่นไปแป๊บเดียวก็สามารถปลดร่างแชมเปี้ยนได้แล้ว แต่พอจากแชมเปี้ยนไปเป็น Ultimate เนี่ย บางทีหนึ่ง gauge มันไม่ใช่หนึ่งแอปเปิลอ่าหนึ่งไม่ใช่แอปเปิลนะฮะหนึ่ง battle แอปเปิลเฉยเลยหนึ่ง battle นะครับ ก็คือหนึ่ง gauge ไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่ง battle บางทีอาจจะเป็นสอง battle ถึงจะเติมได้หนึ่ง gauge บางทีอาจจะเป็นสี่ battle ถึงจะเติมได้หนึ่ง gauge เป็นต้นอย่างเช่นตอนเปลี่ยนจากเมทัลเกมอนไปเป็นวอลเกมอนนั่นก็คือ ต้องสู้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งก็คือหนึ่ง gauge เท่ากับสี่ battle นั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องของตัวเกจ bond นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ เมื่อต่อสู้จนเกจ bond เต็มแล้วนะครับ เมื่อชนะเสร็จปุ๊บในฉาก battle จะมีหน้าจอเตือนเสมอว่าสามารถปลดร่างใหม่ออกมาใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อดีมาก เพราะบางทีเล่นๆไปเรื่อยๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเต็ม แต่พอเราเต็มแล้วจริงๆเนี่ยหน้าจอมันจะเตือนเสมอว่าปลดร่างใหม่ได้แล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องคอยกดเข้ามาเช็คนั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับ digimon ที่เราเล่นไปแล้วเราสามารถปลดเพิ่มมาได้ตอนเปิดเครื่องเนี่ยเรามีเด็กที่ถูกเลือกทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ แต่เล่นไปแล้วเราจะสามารถปลดเพิ่มเติมได้ ตัวแรกเลยคือเทลมอนนะครับ สามารถปลดได้จากการเล่นในฉากในเอ่อ map ของโตเกียว map นะครับ ตามเนื้อเรื่องนั่นแหละนะฮะจะสามารถปลดเทลมอนออกมาได้ ตัวที่สองคือวิซามอนครับ จะได้เมื่อต่อเมื่อเคลียร์ map Network แล้ว เอาจริงๆก็คือเรียกว่าจบจบเกมหมดแล้วนะครับ เพราะ map Network เป็น map สุดท้าย และตัวที่สามครับคือวีดามอนนะฮะ เมื่อเคลียร์ Secret Area ทั้งหมด แล้วก็ปลดร่าง digimon ทั้งหมดได้จะสามารถปลดวีดามอนออกมาใช้ได้นั่นเองครับ อันนี้นะฮะก็ต้องถือว่าจากจากเปิดเครื่อง เจ็ด ตัวเนี่ยจะสามารถได้เพิ่มอีก สาม ตัวเพราะอะไร เพราะมันมีช่องว่างอยู่ สาม ช่อง เวลาเราเลือก digimon นะครับ กด change ฮะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันก็จะประกอบไปด้วยเทลมอนนะครับวิซามอน แล้วก็วีดามอนประมาณนี้นะครับ ปลดได้ทั้งหมดอีก สาม ตัวนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายครับ Link Battle ครับ Digivice Color เนี่ยสามารถ Link Battle กับเครื่องอื่นได้นะครับ โดยที่เราจะมาที่คำสั่ง Link นะฮะ คำสั่งลิงก์ครับ แบบนี้ อ่ะ ลิงก์นะครับ จะสามารถสู้กับ Digivice ด้วยกันได้ Digivice Color เท่านั้นนะ Digivice Color ด้วยกันได้ หรือสู้กับเครื่องอื่นๆครับนะฮะก็จะสามารถสู้กับ Pendulum Color แล้วก็ V-Pet Color ได้นะครับ แต่ของเล่นที่รุ่นเก่ากว่านั้นไม่ได้แล้วนะ จอขาวดำร้อยแปดที่เคยขายก่อนหน้านี้ ไม่สามารถ battle กับ Color ได้ Color ต้องกับ Color เท่านั้นนะครับ แต่เมื่อตรงนี้เป็น Color นะฮะ ไม่ใช่ แต่ตรงนี้มันเป็น Other ใช่ไหมครับ ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะได้สู้กับตัวรุ่นอื่นๆด้วยเช่นกัน นี่คือในส่วนของการต่อสู้ Link Battle นะครับผม โอเคครับ วันนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อที่อยากให้รู้นะครับ เกี่ยวกับการเล่น Digivice Color หวังว่าจะมีสักข้อใดข้อหนึ่ง เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการเล่น Digivice Color ครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ